อันนี้เป็นผักชยานะคะ ที่ปลูกในสแลนไว้นะคะ ครั้งแรกไม่เจตนาที่จะปลูกผักชยาหรอกค่ะ อันนี้ปลูกจนมันสูงท่วมจะท่วมคนแล้วค่ะทางเนี้ย ท่วมหัวคนแล้ว ที่แรกเอาผักเคลมาปลูกนะคะ ต้องการปลูกผักเคลนะคะ กับไดโนเคล มันก็ปลูกไป100-200ต้นไดโนเคลเอา เขาเรียกว่า <laughs> เอา มิสพิสมอสหรือเปล่าคะสำหรับปลูกโดยตรงอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่ แต่เราป้องกันไม่ได้คือเราไม่รู้วิธีว่าจะเอายากำจัดแมลงยังไงมาฉีดมันมีตั๊กแตนตอนกลางคืนมากินพวกไดโนเคลค่ะ ผักเคลของเราตายหมด สุดท้าย ทั้งฝนลงทำให้ต้นไม้ตายอะค่ะ ทั้งหอยมากิน สุดท้ายก็เลยเอาผักชยามาปลูกดีกว่า เพราะว่าสู้กับพวกพืชสิ่งแวดล้อมไม่ได้ เพราะว่าอยากปลูกว่ามันเป็นราชินีแห่งผักเคลเนาะ พวกไดโนเคล แต่เราสู้กับพวกแมลงสัตว์ตอนกลางคืนที่มากินไม่ได้ ก็เลยต้องเอาเนี่ยค่ะ เอาชยามาลงแทน พวกนี้จะไม่มีปัญหานะคะ ผักชยาเนี่ยไม่มีแมลงไม่มีอะไรมากัด ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย รดแต่น้ำอย่างเดียวค่ะ วิธีรดน้ำของเธอก็ปล่อยน้ำมาใส่ถังนะคะ เราก็รดอย่างนี้ค่ะ นะคะ ก็รดอย่างนี้แหละ รดง่ายๆ ดูเนี่ยค่ะ มันก็จะท่วมหัวแล้วค่ะ ส่วนตัวก็มาเก็บผักนะคะวันนี้ อันนี้ก็ได้เยอะแล้ว อันนี้ปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ อันนี้จะเป็นต้นอันนี้ใครรู้มั่งคะ ใครรู้มั่งคะ อันนี้เป็นใบมันปูหรือเปล่า เขาเรียกว่าใบมันปู มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เกิดในภาคเหนือเขาจะกินกับลาบนะคะ บางคนก็เอาไปเป็นสมุนไพรในการขวดหนึ่งขวดละแพงมากค่ะ หลัก500หลักพันก็มีสมุนไพรอันนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เขาเกิดแตกเยอะมาก อันนี้นะคะเก็บกรงไว้ ทีแรกว่าจะเลี้ยงกระต่ายค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่เลี้ยงเขา ทีแรกขอเพื่อนมาแล้วนะคะ ว่าจะเลี้ยงกระต่ายทำบ้านให้เขาอย่างดี ตรงนี้ค่ะ ที่ปลูกเคลต่างๆ ปลูกอะไรไว้อะค่ะ ว่าจะเลี้ยงกระต่ายค่ะ ทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมา ถ้าเราหาหญ้าให้เขาไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวก็เป็นภาระอีก ก็เลยคืนเพื่อนไป ตัดสินใจคืนเพื่อนไปนะคะ สุดท้ายกรงที่ซื้อมานะ กรงราคา500กว่าก็ ไม่ได้เลี้ยงกระต่ายนะคะ คืนเพื่อนไปตัดสินใจไม่เลี้ยงใจก็อยากจะเลี้ยงนะคะ สุดท้ายไม่ได้เลี้ยงกระต่ายเลย ก็ตั้งไว้เฉยๆจนเนี่ยค่ะสนิมขึ้นเลย วันนี้มาดูต้นไม้นะคะ แต่เห็นกรงก็อดคิดถึงกระต่ายไม่ได้นะคะ บ๊ายบาย